เอาส่งขึ้นแน่
กดไป
กดแล้ว
ส่งขึ้นแน่
ครับ ครับ
จับแม่
สวัสดีครับ พบปะกับอุปคึดแชนแนลอีสานบุกเบิก ถิ่นเขางามน้ำคำนาดี
ปลาดุก
ประตูสู่ดินแดนดงแม่เพชร เขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำ มาเอาปลาข่อนครับพี่น้อง นี่ครับ มาเอาปลาข่อนครับ ต้นท้ายไปหรือ เฮ้ย พี่น้อง
ปลาดุกใส่ล่ะ
กวนเอ็ด กวนรถเกี่ยวสียำครับ
ปลาดุก เอาปลาดุก
เฮ้ย ปลาดุก
ปลาดุกนี่
พี่น้อง ในปลาดุกครับ มือกล้องนางเอกสาวครับมื้อนี้ ได้คุณนายมาดามครับ โอ้ย หมดเลยจ้ะ รวมบอกว่า โอ้ ปลาคอ ปลาคอ
โอ้โห ปลาดุก ปลาดุก
เอาปลาข่อนพี่น้อง เอาปลาข่อน นี่ปลาเข็งครับ ได้กำแตะปลาเข็งเหรอครับ ปลาเข็งอัน
อุ้ย
พี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวสิสอนใส่บิงหลายๆ ให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ พี่น้องเอาปลาข่อนครับ กับอุปคึดแชนแนล ก่อนที่เอารถลงเกี่ยวเขาครับ
โอ้ย ย่านอีก
พี่น้อง ปลาเข็งนะครับเด้อ นี่ปลาเข็ง ปลาเข็งอันอื่นบ่ได้จับดอกครับ แต่จับปลาเข็งหน้าน้อย
ปลาหมอ
ปลาหมอ เอิ้นปลาหมอครับ ปลาหลายเลยพี่น้อง ประมาณ 10 นาทีอยู่นะ ตุ่นท้ายไปเลย เออ พี่ครับ
ได้ปะ
ได้ครับพูน
ได้ปะ
หลายอยู่ เดี๋ยวต้องไปล้าง ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะเด้อครับเด้อ อู้ พี่น้องเอ้ย
มันจะกินกินผา
เอาปลาข่อนครับพี่น้อง ก่อนสิลงเกี่ยวเขา ย่านรถเหยียบ
หึ ปลาหยังเฮ้ย ปลาตัวใหญ่ เอ๊ะ นั่น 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 นั่น
พุ่นไปตอมมาแต่ทางพุ่น
ทางแยง ข้างหลังตัว ข้างหลังแยงนั่น หลังวิ่งนั่นล่ะ ปลาหยังวะ
หลาย หลาย หลายอยู่
ปลาคอบ่
อู้ หลายอยู่พี่น้อง
พุ่นแหม เฮ้ย มันไล่มาตัวพุ่น นั่น แต่ละ แต่ละ แต่ละ
นั่น นั่น มองเก้านั่น โอ้ ปลาคอ
หลาย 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 หลาย
มาหลายแท้พุ่นน่ะ
หลายอยู่ครับ
เออ
ปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อนเด้อ
นั่นแหม่ มองหันแม่เห็นบ่นั่น เห็นน่ะ เห็นโตดบ่นั่น
เห็นอยู่
พุ่น นั่นแหม่ เอาวิ่งเข้าหันแหม่ เอาวิ่งเข้าทางนั่น
เออ บักควายใหญ่บอกว่า
พุ่นสวดสวดอยู่ทาง
พุ่นแม่ ทางเกียรติตัวนี้แม่
พี่น้อง พี่น้อง ม่วนล่ะครับ
นั่น ตัวมันใหญ่นะปลาเข็งน่ะ พุ่นไปแล้ว พุ่น พุ่น อู้ ตัวใหญ่สองตัว สามตัว
ตัวใหญ่ สี่ตัว ก็มาลงเอาได้ไหมล่ะ
บ่ ย่านอีปิง
โอ้ย มันบ่เข้าดอก อู้ ปลาคอน้อย
เฮ้ย นั่นน่ะ ทางหลัง นั่น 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 นั่น
เดี๋ยวนี่
พี่ อยู่นี่ก็มี
โอ้ หลาย หลาย พี่น้อง หลาย เออ เหยียบยังวะ ปลาดุกบ่ ตายซะเนาะ
อู้ดากเธอคือใหญ่แต่ว่า
เบิ้งดากเขาบ่เยอะนี่
เบิ่งดากบัด
อันพี่น้องเอาปลาข่อนเด้อเบิ้งดากความบ่นั่น พี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัดต่อออกนะ
บ่ตัดต่อออกเลยบ่เอาออกหรอก
เบิ่งดาก
ดากก็สิเป็นหยัง คนบ่มีดากคนพิการตัวเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบยังวะ
อ๋อบัวหน่อย
พี่น้องครับปลาเข็ง
สุดยอดแต่ว่าคุณสิได้เครื่องคู่ละ
จังเอาเมียแกงให้แม่น้อมแกงใส่น้อมไม่สมแกงใส่น้อมไม่สมก็ได้เด้อพี่น้องโอ้ยเหยียบอันปลาดุกแล้วล่ะตอดคือได้เนาะ
พุ่นทางหลังทางพุ่นทะลัดทะลัดทะลัดอยู่บน
บวกหน่อยก็ว่าหลาย
เออหลาย เอ้ยป่า
พี่น้องปลาควาน้อยบ่เอาวะปลาหัวให้หยังอะครับพี่น้องครับ เอาปลาขวัญเด้อหลายครับ
เอ้ยเปล่าเอารถเพราะว่ารถ
เพราะว่ารถสิเหยียบพี่น้องครับมาเอาก่อนก่อนรถสิลงมาเกี่ยวเขาครับ
อีปิงอีปิง
ใส่สวิงส่วนโอ้ยถือหอดโป้ข้าวพี่น้องปลาเข็งครับ เขาบ่ทันเกี่ยวทาสามมือแล้วพี่น้อง
พุ่นพุ่น
รถเกี่ยวว่าแม่ให้
มื้อคืนโอ้ย
นั่นนี่เอาไม่
เบิดเบียร์จากหลังเฮาเมื่อคืนนี่รถบ่ทันมา
โอ้ยเบิด
โอ้ยพุ่นพุ่นทางพุ่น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 ตะลัดตะลัดอยู่พุ่น
ปลาคอหน่อย พี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินครับปลาเขาบ่ได้ใส่สารเคมีหยังปลากระลึงกับแก้นครับพุ่นพี่น้อง
ปลาคอ
ปลาคอครับพี่น้องจำผู้เอานี่ละคอน้อยหัวให้หยังอะเว้ย
ว่าคือหน่อยคัก
น้อยเป็นหยัง
ก็หน่อยคนเนาะสิทำหนูก็ดีแบ่งเรียกกันกินน้ำเด่นหลายเป็นมื้อเนี่ยตุนแต่ว่าหลายเบย
หลาย
แต่นี่กินพร้อมกัน
นี่ดอกอีปิง
นี่สายบ้อนจับเขียนบุอยู่มือ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
โอ้มัน
ได้จักนาทีจุด
หก
เออเอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของอุปคือชาแนลน้ำนะครับเด้อมื้อนี้มาปลาขวัญเช้านี้ครับ
โอ้อัด
ก่อนสิลงเกียวเอารถลงเกียวคุณครับพี่น้อง
ป้าพี่จุนละจุนละเบิ่งเนี่ย พุ่น โอ้พี่
โอ้ยมันหลายห้วยตะลัดตะลัดตะลัดมาฟังทางพุ่น
หัวคุณรุดกิริตอยู่พุ่นโอ้ตาย
นี่
พี่ปลาคอ เขามีแต่ปลา
ปลาคอพี่
อื้อหือ ไปแล้ว เราขาเธอน่ะ
โอ้ ไล่มันลงมา
มันน่ะ เอ้ย เพิ่นน่ะ
อีหยังอะ
หางกระแทง
อีหยัง บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง อีหยังมันจับอีหยัง
หางหมดแย่มือนี่
ฮะ
ปลาดุก
หัวตายนี่ละ
ปลาดุก
อีหยังเอาส่วนเบิ่ง
เอา
ส่วนมากระ
ปลาดุก
มันเป็นจังได
มันเป็นแล้วแหละ
ปลาดุก
ตายแล้วพี่น้อง ว่าแม่นงูเขาว่า เดี๋ยวเอาทางพี่ก่อน
นั่น นั่น บ่อน
เบิดอยู่
อาจบ่อนอีกนี่
ปลาดุก
ผู้หนึ่งละย่านละพี่น้อง เอาว่าทันแล้วอยู่
โอ้ บวกเดียวได้ตุนเนาะ
แม่น
ตายบ่ตัว
พุ่น อยู่ทางพุ่นแบบนี้พุ่น มันอยู่ มันเข้าไปข้างในในอย่างเห็นมันนั่นทะเลทะเลทะเลเข้าไปอยู่
โอ้ ตะกอนหน่อยหลาย
พ่ออันหมกแซ่บๆ พ่อนี่
ตุนละ แล้วมันมาเงยหัวแล้วตุนละ
ไปละ
นะ เบิ่งเนี่ย
เออ
นั่น
เข็งใหญ่พี่น้อง พี่ครับ ครับ บรรยากาศ
ปาดพุ่นน่ะ
พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์กับแม่นถิ่นเขางามน้ำคำนาดีนี่แหละครับ เจ้าปู่หัวนาคำเฮานี่แหละครับ ปลาข่อนครับ ปลาธรรมชาติครับ ปลาธรรมชาติ ก่อนที่ลงเก็บเกี่ยวกะ น้ำบก น้ำหยังปลากับห้อมกับข่อนนะครับ พี่น้อง
เออ ตุน ตุน ซุ่มนี้มันสิบืนไปหาน้ำบ่ตะบ่า
บืน
เดี๋ยวจังมาเอาอีก กินเขา ก่อนเขาสิลงมา เฮาก็สิมางุ้มเอาไปอีกอยู่ เอาไปขึ้นไปแล้วกัน เอาไปล้างให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจังที่เฮ้ย
เก่าละ
เก่าละไป
ไปเบิ่งแกนั่น
เออ สิเอาอยู่ สิลงมาเอาอีกอยู่ ไป ขึ้นไปล้างออกซะก่อน
เอ้ย ตุ่นละ วันเบิดเนาะ
ไปไทยเหรอ เดี๋ยวเขาสิ
เดี๋ยวไปล้างไทยเอาก่อน
เออ ไป ไป ไปย่าง ไปหนองน้ำใกล้ๆ มีบ่นี่ ย่างไปได้บ่หนองน้ำนี่
อุ้ยปิง
ไป ขึ้นไปพุ่นก็ได้ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวเขาสิถือดอก อื้อ
ตีนกู เอาเถอะ เอาเถอะ ไป เออ หลายค่ะ
เบิ่งพี่น้อง ครับ ปลาข่อน ไปพี่น้องบ้านนี่
เอาขึ้นไปเบียร์
ซ้ำรถ ถือให้นะ ให้กินรถ
บ้า
เอาถือ
ฉันมาถอนด้วยนี่
ถอนครับพี่น้อง เช้านี้มาเอาปลาข่อนครับ พบพ้อกับอุปคึดชาแนลครับ ครับ
ผู้ใด
เขาซี่หาให้ครับ รถไอ้นัดต้น เขาซี่หาให้ ถ่ารถเกี่ยวอยู่สองมื้อสามมื้อแล้วครับ บ่ทันมาอยู่
น้องหาจนเหนื่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นะครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจของอุปคึดชาแนลครับ คลิปนี้มาเอาปลาข่อนตอนเช้าๆ ครับ ตอนเช้าๆ พี่น้อง ครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย ให้มีความสุข แล้วก็เก็บเกี่ยวเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทางพุ้น ก็เลย ก็เป็นกำลังใจให้ซุหม่องซุบ่อนทางกรุงเทพฯ กรุงไทยคือกันเด้อครับเด้อ หาเงินร่ำๆ รวยๆ มันหมาน
ใช่ รถกำลังมาแล้วหมอ
ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวเขากำลังมาครับ มาเอาปลาข่อนซะก่อน สามรถบ่ทันเหยียบ ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ คลิปนี้มาเอาปลาข่อนครับ ครับ นี่ครับ เขาสิเกี่ยวสามสี่ไฮ่ล่ะพี่น้อง
หมอ ง่ายรถ
ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้มาเอาปลาข่อน ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ